ท่าบริหารไหล่ เริ่มด้วยนั่งลำตัวตั้งตรง มือวางไว้ข้างลำตัว ยกไหล่ขวาขึ้น ค้างไว้สักครู่ แล้ววางลง ต่อไปยกไหล่ซ้ายขึ้น ค้างไว้สักครู่ แล้ววางลง ฝึกสลับข้างกัน สามครั้ง ต่อไปหมุนไหล่ไปมา สามถึงห้ารอบ ต่อไปนำมือทั้งสองแตะไหล่ไว้ กางข้อศอกเสมอไหล่ หมุนไหล่สามรอบไปทางด้านหน้า หมุนมาด้านหลัง และกลับกันข้างละสามรอบ